สวัสดีค่ะทุกคน มื้อนี้เป็นมื้อที่ต้อดีใจที่สุดเลยค่ะพี่น้อง รอมาเป็นสองเดือนแล้วค่ะพี่น้อง ยังมีมื้อนี้มา วันนี้เป็นวันที่ดีใจที่สุดค่ะ ฉะนั้นต้อกับแฟนกับออกหาเลาะคือเก่าค่ะพี่น้อง ดีใจคักมื้อเนี่ยถึงสิถึงสิเป็นจังซี่แต่ต้อก็ออกหาเลาะกับแฟนคือเก่าค่ะนั่งอยู่บ้านบ่ติดพี่น้องเอ้ยไป ไปเบิ่งนำกันว่าต้อสิไปไสกันแล้วก็เป็นหยังคือดีใจมาเบิ่งค่ะ เดินทางกันค่ะ ทุกคนไปหาเลาะกันค่ะ มื้อนี้ก็ไปหาเลาะตามปกติสองคนผัวเมียเฮาค่ะ ดูดอกไม้ริมทางเนาะค่ะพี่น้องเนาะสวยๆงามๆน้ำต้อเด้อพี่น้องเด้อมื้อเนี้ยมื้อนี้ฝนตกค่ะพี่น้องดีใจค่ะถ่ามาเป็นเดือนสองเดือนแล้วค่ะ โอ้ยรอฝนมานานแล้วค่ะ ถึงฝนสิตกแต่เฮากับบ่อยู่บ้านเนาะพี่น้องเนาะนั่งบ่ติดค่ะสองคนขาเลาะสองคนผัวเมียเฮาจ้า มาแล้วค่ะ เรามาถึงจุดมุ่งหมายแล้วค่ะ เราไปเรื่อยๆวันนี้ ขาเลาะอย่างเราไปเรื่อยๆว่าเราจะไปถึงตรงไหนมั่งคะแต่ตอนนี้มีจุดมุ่งหมายแล้วเอาใหม่ ไปค่ะ ขาเลาะอย่างเราจะพาทุกคนไปดูว่า วันนี้เราจะไปไหนกันนะคะ ฝนตกค่ะพี่น้องเมื่อนี้ดีใจค่ะนั่งอยู่บ้านบ่ติดค่ะ ก็เลยพากันออกนอกบ้านจักหน่อยเนาะค่ะมื้อวานนี้ต่อไปเก็บดอกสโหนเนาะค่ะพี่น้องดอกสโหนเนาะค่ะอุ้ยไข่ทั้งวันค่ะพี่น้องแพร่หลายบ่ได้หลับได้นอนเบิดมื้อเบิดคืนโอ้โหรถเยอะมากค่ะ ทุกคนรถเยอะมากค่ะ จุดมุ่งหมายของเราก็คือตรงนี้ค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นเรือนเรือนสตรอเบอรี่ค่ะค่ะไปค่ะทุกคนไปเก็บสตรอเบอรี่กันค่ะวันนี้ค่ะ กิโลละเท่าไหร่ต่อกับท่านได้หู้เนาะจ้ะพี่น้อง แต่สิไปเบิ่งก่อนค่ะฝนตกค่ะพี่น้องต่อต้องเอาโฮมกลางก่อนค่ะ วันนี้ต่อกับแฟนพาทุกคนมาเก็บอ่าหมากสตรอเบอรี่ค่ะพี่น้องแชนสตรอเบอรี่ค่ะ มาเก็บสตรอเบอรี่ที่สวนค่ะวันนี้ค่ะ ฝั่งตรงที่เป็นตรงนั้นจะเป็นอ่า ต้นนี้อย่างคะเนาะไอราสเบอร์รี่ค่ะอยู่นี่เขาก็เอิ้นว่าอ่าฮันร้อนค่ะพี่น้องดูอยู่ตรงเต้นเนี่ยนะคะ แต่ตรงนู้นก็จะเป็นสวนอ่าสตรอเบอรี่ค่ะเอาไปเก็บเถอะโอเคค่ะดูเยอะแล้วเพื่อพีทินไหมเออ ถึงแล้วค่ะทุกคน เราจะมาเก็บสตรอเบอรี่กันค่ะ เดี๋ยวเรารุ้นทินไหม first เยอะมากค่ะไหนต่อดูก่อน ถ้าสตรอเบอรี่ลูกใหญ่ๆค่ะทุกคน หวานๆฉ่ำๆค่ะ
Lägg dem i hinken då, älskling.
เนาะ ดูค่ะทุกคนค่ะดูสตรอเบอรี่ค่ะเรามาเก็บสดๆจากป่าเลยนะคะพี่น้อง ฝนตกแห้งอยู่จ้าแต่ว่าอยู่นี่เพิ่นเก็บอยู่ใต้อ่ะ ใต้ไอ้นี่ค่ะพี่น้อง ใต้ทุ่นผ้ายางเพิ่นค่ะบ่เป็นหยังค่ะบ่เปียกค่ะ เลือกเก็บได้ตามสบายค่ะลูกเล็กลูกใหญ่ ลูกใหญ่ๆค่ะที่รักอือหือไหน ลูกใหญ่มากค่ะทุกคน ไม่ต้องรีบร้อนไม่ต้องรีบร้อนที่รัก ดูค่ะ พาเดินชมก่อนนะคะพี่น้องค่ะตอนนี้ก็เป็นรุ่นแรกของสตรอเบอรี่ที่ออกมาค่ะแต่ว่า บ่ทันได้บ่ทันได้ดกคักปานใดค่ะพี่น้อง ดูค่ะ เปิดเอา สุกฉ่ำแล้วค่ะพี่น้อง มาเก็บสตรอเบอรี่กับต่อเด้อค่ะมื้อนี้ค่ะ ตัวนี้ลูกไม่ใหญ่ก็คงจะหวาน อยู่นี่เพิ่นขายกิโลละร้อยค่ะแต่ว่าต้องมาเก็บเองนะคะกิโลละร้อยโครนค่ะทุกคน มาเก็บได้เลยนะคะ กินน้ำพร้อมพี่น้องทั้งเก็บทั้งกิน เก็บไปน้ำกินไปน้ำ มีที่นี่ที่เดียวค่ะ สามีก็เล่าเอาใหญ่เลย เปิดหาปัญหาเห็ดเนาะพี่น้องเนาะ ช่วงนี้มันถ้าได้ออกค่ะค่ะพี่น้องมันถ้าได้มันถ้าได้สุกเต็มที่ค่ะเป็นครั้งแรกที่เขาเปิดนะคะเป็นเป็นครั้งแรกที่เขาเปิดปีนี้ค่ะมันก็เลยถ้าได้สุกคักเนาะ
Det regnar redan trettio månader.
เออลิกติ๊กเรงเอสกิง
Ja.
โอ้ฝนตกดีใจค่ะพี่น้องเอ้ย ดูค่ะสตรอเบอรี่พี่น้องค่ะ มาเก็บมาเก็บไปกิน ต่อวะต่อนะพี่น้อง ต่อเก็บใส่ถังกิโลหนึ่งแต่อยู่ในท้องต่อประมาณสามกิโลพุ่นละพี่น้อง แล้วแต่เจ้าสิกินแล้วพะนะเขาว่าแหม เจ้ากินได้เท่าใดเจ้าก็กินโลดพะนะ เพิ่นว่าแล้วแต่เจ้าสิกินพะนะพี่น้องว่าเพิ่นว่าแหม อยากกินหลายเท่าใดเจ้าก็กินโลดมา แสดงว่าเจ้าอยากกินเจ้าจังมาเก็บเองเพิ่นว่าเนาะ <laughs> มันก็แม่นคือเพิ่นว่าอีหลีแล้วเนาะจ้า ผลละแฮที่รักอู้พุ่นนะจ้าพี่น้อง เต็มอยู่จ้า ขี้ดินเด้อพอ ซันและเอสปิง
Hä?
อือพุ่นเก็บแป๊บเดียวพี่น้องจ๋า อยากงาม ดูจ้า ดูค่ะทุกคนเต็มเลยค่ะ อู้ยสุกแดงจึ้งครึ่งพี่น้องเจ้าขา แดงจึ้งครึ่งอยู่ค่ะ หัวข่อยได้ฮอนฮอนฮอนกางเกงแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยฮอนกางเกงใส่เราพะนะว่า กินได้กินดีแท้เด้ ดูค่ะ ฮะ
Det är ju närmare hit än till Edsvalla så.
แน่มะ
Det är närmare att åka hit än att åka till Edsvalla där vi har varit förr.
โอ้โห
Och jämt bredvid under näven har du två.
ฝนตกแห้งค่ะพี่น้องจ๋า มันจ้ะ อู้ เก็บมันเลย มีเก็บพอกันนะโคตรรับพีชเอลโซนะ
Men mamma vill ha ett kilo.
อ๋อ
Så vi får plocka lite till henne
อืม
bakom.
ทุกคน เยอะมากค่ะ เก็บเลยที่รัก พอกันที่รัก
Mm.
Det där är tre gånger
<laughs>
på den andra liksom.
อืมเอเดกด
Ja.
อืม <laughs> เด็กน้อย เด็กน้อยเพิ่นกินเพิ่นแซ่บหลาย แซ่บบ่สะดอกว่าถามเขาแซ่บเพิ่นว่า
De här är jättestarka!
อืม มาจ้ะ มาเก็บสตรอเบอรี่นะคะ วันนี้ค่ะ สตรอเบอรี่สวนเปิดเก็บแล้วเด้อค่ะ ผู้ใดอยากมาเก็บอยู่ นี่ค่ะ สวีเดนแถวบ้านต้อนนี่ล่ะค่ะ Vad heter den älskling här ställen?
Vrångsälven tror jag det heter det.
โรบง
Vrångälven eller något sånt. Jag vet inte älskling.
เออวงแอเวนอนนทิ้งนะพี่น้องต่อออกเสียงบ่ถือแฟนเดี๋ยวต่อสิให้ที่อยู่ว่าหม่องใดเด้อค่ะ ถ้าใครอยากจะมาเก็บนะคะ มาเก็บได้ค่ะ ตรงนี้ค่ะวันนี้ เขาเปิดตั้งแต่แปดโมงถึง สิบ หกโมงเย็นค่ะ วันนี้นะคะ แต่ว่าถ้าวันไหนเขาเปิดเขาก็จะลงทางเฟซทางเฟซบุ๊กค่ะทุกคน เขาจะลงทางเฟซบุ๊กซีดานของเขานะคะ แต่ต้องมีซีดานของเขาถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาได้ค่ะ ถ้าใครอยากมาเก็บนะคะ สวีเดนเราดีอย่างหนึ่งค่ะทุกคน หน้าร้อนเราจะมีกิจกรรมทำเยอะแยะนะคะพี่น้องทุกคนค่ะ ทั้งเราหน้าร้อนเราจะมีไปเก็บหอยเก็บปูตก ปูด้วย แล้วก็มีผักป่าให้เราเก็บ แล้วก็สวนสตรอเบอรี่เขาจะมีหลายหน จะมีอ่าหลายที่เหมือนกันนะคะที่ให้เราสามารถเก็บ เก็บเองแล้วก็สามารถกินได้ในป่าในสวนเขาค่ะ แต่เราก็ซื้อของเขาไปด้วยนะคะ แต่ว่าที่เรามาเก็บนี่ก็คือเราว่า เก็บแล้วเราก็เอาไปซื้อเขานะคะ แต่ว่าเราสามารถกินกินฟรีได้นะคะ ทุกคนที่สวีเดนเราก็มีดีหลายๆอย่างนะคะ ช่วงหน้านี้ อะไรอะไรก็ดีไปหมดค่ะ สดชื่นไปหมดค่ะ ทุกคน กินให้ดูนะคะ อืม อร่อยหวานอมเปรี้ยวค่ะ กินได้จนอิ่มนะคะ ทุกคน ถ้าคุณอยากกินกินได้แค่ไหนกินลงไปค่ะ แต่ก็ เราไม่อยากกินเยอะค่ะ ทุกคนไปกินนิดหน่อยชิมนิดหน่อยก็พอแล้วค่ะ ตอนนี้เก็บสตรอเบอรี่กันเพลินๆนะคะ เราสองคนค่ะ ลูกใหญ่ด้วยค่ะทุกคน ลูกใหญ่ใหญ่สตรอเบอรี่สวนที่
Ja, hur mycket har du i din nu?
ในอินเตอร์มิเก้
Ja, men det blir nog fullt i hinken i alla fall.
ยก เอาก็ดูดูพอตเตอร์สพุต ดูพอตเตอร์พุทเนาะ
Mm.
Jag sa det inte mycket fruit ลุง
<laughs>
อืม อร่อยเต็มปากเต็มคำค่ะทุกคนค่ะ แฟนต้อเขาหัวเราะ ต้อบอกว่าไปเก็บครั้งนี้ต้อจะไม่กินเยอะต้อสัญญาต้อจะกินแบบนิดเดียวแค่กำเดียวพอแค่กำมือเดียวพอ ไม่กินแบบว่า ซื้อกิโลหนึ่งอยู่ในท้องสามโลไม่เอาอีกแล้วบอกเงี้ย ฉันจะกินนิดเดียวพอกินแบบชิมแค่ชิมพอค่ะครั้งนี้ค่ะ
Så, älskling. Ska vi gå nu? Den står igen, tomaspåren. Fram.
<laughs> ยิ่งเห็นก็ยิ่งอยากเก็บค่ะทุกคนค่ะ ยิ่งเห็นก็ยิ่งอยากเก็บ เต็มเต็มถังแล้วแม่พี่น้องแต่แบบว่า มันเห็นหลายแล้วก็อยากเก็บหลายมันไปจ่ายตังค์เด้อตกใจเด้อพอเอ้ย เจ้าเนี่ย
Mm. Det är ju farligt.
เพิ่นให้มาเก็บอันอัน เก็บมาสตรอเบอรี่มาหาเก็บหญ้าให้เพิ่นหั่นเนี่ยพอ อืม
Kom nu, älskling.
ค่ะพี่น้องต่อสิยางยางเล่นในสวนชมสวนก่อนนะคะพี่น้องเนาะชมสวนไอ้สตรอเบอรี่ค่ะ เอิ้นผักหมแม่พี่น้อง ก็ตั้งใจเอาตะกร้ามาเก็บผักหมค่ะมาเก็บผักหมก่อนนะพี่น้องเนาะ นี่จ้ะผักหมฝรั่งค่ะพี่น้อง สิเอาไปลวกกินกับป่นนี่แหละต่ออยากอยากแต่ว่าอยู่แถวบ้านต่อมันบ่มีแหม ต่อตั้งใจว่าอยู่สวนสตรอเบอรี่มันต้องหลายแท้เพราะว่า เคยอั่นเคยเก็บสตรอเบอรี่ยามใดสิต่อก็สิมาเก็บเอาผักหมนำนะคะพี่น้อง เดินหาเก็บผักหมก่อนจ้าเพิ่นเก็บสตรอเบอรี่ต่อก็เก็บผักหมก่อนเพราะว่าต่อได้แล้วแหมสตรอเบอรี่ถังหนึ่งค่ะ
En sån här odlingstunnel du vill ha hemma eller?
ฮะ
Är det en sån här odlingstunnel du vill ha hemma?
บ่เด้
Sån här tält. Du har dina grönsaker hemma.
หยอ หยอหยอหยอ เธออยากได้เอ็นทุนแบบนี้บ่พะนะว่าอยากได้ตัวเนาะ ฉันก็อยากได้จังซี่ล่ะปลูกอัน ผักสะดอกว่า โอเคเนาะค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ต่อกับพาพี่น้องไปหาเก็บสตรอเบอรี่เพลินๆกันแล้วเนาะค่ะก็สิพากันกลับบ้าน
Ska vi hem och äta till vi spräcker.
เนาะ เออไหนพิตาแอร์หิ้งเด้ โอ้เราก็ได้แล้วค่ะทุกคนเต็มหิ้งแล้วกลับบ้านกันค่ะวันนี้ค่ะ ไอ้ม่วนบ่ค่ะพี่น้องมาเก็บสตรอเบอรี่น้ำต้อค่ะมื้อนี้ ขาเลาะเฮาสองคนผัวเมียพากันเลาะได้ทุกที่ทุกหนทุกแห่งค่ะพี่น้องหน้าร้อนไปได้ทุกหม่องมื้อนี้ก็พาพี่น้องมาหาเก็บสตรอเบอรี่แล้วก็ชิมแซ่บๆหวานๆให้พี่น้องเบิ่งแล้วค่ะพี่น้องเนาะ ม่วนบ่ค่ะถ้าม่วนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ต่อในเด้อค่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้ต่อมีอ่ากำลังใจหาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆสิพากันเลาะไปเรื่อยๆเนาะค่ะพี่น้องสองคนขาเลาะของเฮาเนาะค่ะ อ่าขอบคุณหลายๆนะคะพี่น้องขอบคุณมากค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ต่อด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อสิหาชิมสตรอเบอรี่ต่อค่ะ